กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการสุ่มคุกกี้โชว์ในเกม cookierunkingdom ค่ะ ดูซิว่าเราจะเกลือไหมไป สุ่มครั้งแรกเลยอะ อันนี้คือสาเหตุเราได้พิมพ์ไปเยอะขนาดนี้น่าจะเป็นเพราะว่าเรารับรางวัลเจ็ดเลย แล้วได้รางวัลอะไรไม่รู้จำไม่ได้อะ แล้วก็ได้พิมพ์ไปเยอะขนาดนั้น อะไรแต่ เราจะสุ่มแล้วนะคะทุกคนเอาคุกตู้คุกกี้บริษัทอะไรแหละทำการสุ่มเลยจัดไป10 ครั้งนี่ชึบ วิ พอกี้เปล่า โอ้ย ของกากระดับ EXP นะครับผม ขนาดสุ่มชึบ ของไม่ดีเลยอ่ะทุกคน โอ้ ไม่เอาไม่เอาตัวนี้มีแล้ว ไม่เอาครับพี่ อะไรทีนี้ก็เลยให้แกใช้เพชรละ 1 2 3ไป ชึบ อุ้ยโอ้ เฮ้ยทุกคนได้แล้ว คนได้แล้ว เฮ้ยคือเราอยากได้นางมากเลยอะแล้วเพื่อนเราคนอื่นเขาได้ไปหมดแล้วแล้วในสุดวันนี้ผมก็ได้แล้ว อีน้องชิป ถ่ายด้วยนะจ๊ะ ได้แล้ว อะไรเราเหลือแค่รอบเดียวค่ะ ไม่ใช่ตัวดีมั้ง วิ เปลี่ยนโฮลี่เบอร์รี่ นั่นนะ ขอเลือกตัวที่อยากได้ตัวนะ ที่อยากได้เหรอ เตะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบแค่นี้นะคะทุกคนเพราะว่าเราได้ตัวที่เราอยากได้แล้วนั่นเองนะคะ ก็ แล้วก็ทุกคนก็ได้เห็นดวงแล้วนะคะก็กราบสวัสดีค่ะบ๊ายบาย